มาพบกันในรอบของแจมช็อค
เม
ภูมิน พี่ขาสามคนค่ะ
ลุงคะทางไหนคะไร่ภูมิน
งานนี้โดนกี่คนก็คนเดียวขอ2คน เขียนคำตอบบนกล่องหรือซองใกล้ชิดชิงทองคำหนัก2 บาท 13-27 มีนาคมศกนี้ด่วน
รองเท้าพละเบรเกอร์โฟวิลเบรเกอร์แรงหลุดโลก ได้รับมาตรฐานจากมอก.
ซิตราไวท์ช่วยให้ผิวขาวขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ
กับผิวขาวเนียนนุ่ม ตลอด
ซิตราไวท์บิวตี้โลชั่น
ขอรับรองว่าเป็นความจริง รักเธอยิ่งกว่าสิ่งใดๆจะหวานไม่มีกรอยจะคอยเฝ้าเอาใจไม่มีวันพันแปร เพิ่งได้รู้ว่าเธอปรวนแปรรักแท้ แพ้ความอร่อย
ปลาหมึกซีพลัสอร่อยมัดใจ
คุณฉลาดแหมก็น่าจะรู้ว่าไวไวควิกรสต้มยำพริกเผาน่ะแซ่บเรียกพี่
สีสวยไหมอ่ะได้แล้วเธอ ที่เข้ากับหน้าเหรอ
ไม่มีผิดหวังเพราะซันซิลโปรคัลเลอร์พัฒนาให้เข้ากับสีผมและโทนผิวคนเอเชียโดยเฉพาะ พร้อมเฮนน่า conditioner จากธรรมชาติ
งั้นฉันทำให้
ซันซิลโปรคัลเลอร์
ต้มยำจะอร่อยต้องใส่นี่ตะไคร้
ไม่ใช่
พริก ใบมะกรูดมะนาว ใส่ชามใส่ปาก
ไม่ใช่ ตั้งคณะ
ต้มยำก้อนตราขนอแซ่บครบเครื่องต้มยำจริงๆ
เฮ้ยมาจับคู่กับคนรักไก่ ชุดแรกอิ่มเดียวกับไก่แท้2ชิ้นพร้อมมันบดและโคลสลอว์ชุด2อิ่มคู่กับไก่แท้4ชิ้นมาพร้อมเฟรนช์ฟรายใหญ่ในมินิบักเก็ตลายเท่แถมอร่อยกับ hot sauce สูตรเด็ด มาจับคู่กันได้แล้วถึง31มีนาคมนี้
ที่นี่นิวซีแลนด์ค่ะไกลสุดขอบฟ้า ใช้ภาษาก็ไม่เหมือนใคร บอกเขาชอบรำไทย หวัดดี ย่าย่าดิจิทัล GSM 2 วัตต์เครื่องเดียวทั่วโลก
เมื่อสามสาวพี่น้องใช้สายโทรศัพท์ให้กลายเป็นสายสัมพันธ์ เรื่องยุ่งยุ่งวุ่นจนสายหลุดเลยต้องเกิด เม็กไรอันไดแอนคีตัน ลิซ่าคุดโร ใน Hanging Up ตายละสายหลุด หลุดแน่ 24 มีนาคมนี้
Chivas Regal Survey the World ชิงรางวัลเที่ยวรอบโลก รางวัลที่คุณไม่มีวันลืม ประกาศผลในรายการเส้นทางบันเทิงทุกวัน 30 วัน 30 คน หมดเขต 15 เมษายนนี้ เมื่อคุณรู้ Chivas Regal
แม่เสื้อเขานี่ใครใช้ให้ใส่อ่ะ คืนมานะ เลือก
เพราะความหอม นุ่มสบายของคอมฟอร์ตใหม่
ชอบไหมล่ะ กลิ่นใหม่นะ
คอมฟอร์ตน้ำยาปรับผ้านุ่ม หอมติดผ้านานถึง 5 วัน
Was it alone?
Yes.
Then you may keep it.
Somewhere something is calling for you. Two worlds, one family.
Walt Disney Home Video ภูมิใจเสนอ การผจญภัยที่โลดโผนและสนุกที่สุดแห่งปีทาซาน ในรูปแบบวิดีโอและวิดีโอซีดี
คุณสวยจัง
คุณก็ขี้เล่นอยู่เรื่อย
แต่วันนี้คุณดูเศร้านะ เพราะผมใช่ไหม
คุณก็รู้นี่
รู้สิ ก็ใกล้กันแค่นี้นี่
แต่มันไกลมาก
อาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศรักษาได้ ปรึกษาแพทย์ใกล้บ้าน วันนี้
Every limbo boy and girl all around the limbo world, they dance to the limbo rock.
แข็งแรงแบบเด็กรุ่นใหม่ นมเปรี้ยวพร้อมดื่มไอวี่ อร่อยแคลเซียมสูง
มีน้ำก็มีชีวิต เราจะเก็บสายน้ำที่บริสุทธิ์เพื่อทุกชีวิตตลอดไป แอมเวย์เพื่อคุณเพื่อชีวิตที่มีคุณค่า
มิก้า ฮักกิเนนแชมป์โลกฟอร์มูล่าวันกับการท้าทายครั้งใหม่ Mercedes-Benz C240 พลังแรงด้วยเครื่องยนต์ 2.4 ลิตร V6 ผสานความปราดเปรียวและขีดสุดของเทคโนโลยีแห่งความปลอดภัยเข้าไว้ด้วยกัน
พรุ่งนี้ดวลเทนนิสบ้างดีกว่า ได้เลย
C240 V6 ใหม่ ทดลองขับได้ที่ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการของ Daimler Chrysler ประเทศไทย
เพราะรู้ว่าเธอหอม ฉันจึงยอมทำทุกอย่าง เพื่อจะสัมผัสกับความสดชื่นที่ไม่จืดจางของ12 plus และเธอ
12 plus หอม โดนใจ
วันเวลาจะพันเปลี่ยนสู่วัยแรกสาวอะไรก็หยุดความมั่นใจสดใสฉันไม่ได้
หมดกังวลกับโมเดสปิริตที่มั่นใจด้วยโฟวอลร่องกั้นสี่ด้าน
โมเดสปิริตเรามั่นใจ
โมเดสปิริตอิสระสดใสของวัยแรกสาว
สวัสดีครับ รายการ Hot World มาแล้ว สดสดร้อนๆเลยกับช่วง Millennium Number One Choice ใครเอ่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมอันดับหนึ่งของคศ 2000 ไปดูกันเลยครับ
ซันซิลค่ะ
Sunsilk Millennium Number One Choice
คิดถึงและตอบแทนคนที่รักคุณให้เต็ม100%ซุปไก่สกัด 100%ตราสกอตไม่ใส่สี
อุบัติภัยในห้วงจักรวาล คนรอดตาย9คนกำลังเผชิญมหันตภัยใหม่ มันคือสัตว์สุดสยอง เมื่อความมืดมิดมาเยือน มันจะออกมาขย่ำล่า ทุกคนที่ขวางหน้า Pitch Black ฝูงค้างคาวฉลามสยองจักรวาล วันนี้
ใครนะคือ Bright and Beautiful Women ที่พอนส์ค้นหา
โครงการที่2นี่ก็จะใช้เงินประมาณ 6,000 ล้าน ทุกอย่างดีหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวขอซ้อมคิวกันค่ะก็พอไหมคะ
ลุ้นเที่ยวชมแดนทิวลิปกับพอนส์เพียงเขียนความคิดเห็นของคุณที่เหนือใครในหัวข้อ ผิวหน้าสวยสำคัญต่อคุณอย่างไร พร้อมส่งภาพถ่ายผิวสวยของคุณ และฝากล่องผลิตภัณฑ์พอนส์ชิงความเป็น Bright and Beautiful Women ลุ้นท่องแดนทิวลิป 10 ท่าน วันนี้ถึง 31 มีนาคมศกนี้
จากภาพยนตร์ที่เคยได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์สาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยม พบความน่ารักน่าชังของหมูน้อย ที่ครองหัวใจคนทั้งโลกมาแล้ว ด้วยเทคนิคพิเศษที่ถ่ายทอดชีวิตและจิตใจของสัตว์เลี้ยงพูดได้ อย่างอัศจรรย์ ในเบฟหมูน้อยหัวใจเทวดา สนุกกันทั้งครอบครัว รับปิดเทอมศุกร์ที่ 24 มีนาคมนี้ 4 ทุ่ม นำเสนอความสุขสันต์โดย Movies on 3
ในการฉลอง 30 ปีช่อง 3 ต้องมีอะไรที่พิเศษสุดๆครับ ผลงานชิ้นใหม่นี้เป็นความตั้งใจของผมเพื่อแฟนช่อง 3 โดยเฉพาะครับ จับตาหนุ่มสลาตันคนนี้เอาไว้ให้ดี อีกไม่นานนี้เขาจะกลายเป็นคนที่ใครๆต้องถามถึง ลินจื้ออิง ลองเดาเล่นๆดูซิว่าผมมาทำอะไรในมาดไหน แล้วพบกันให้ได้ที่ช่อง 3 ครับ
Was it alone?
Yes.
Then you may keep him.
Somewhere something is calling for you. Two worlds, one family.
Walt Disney Home Video ภูมิใจเสนอ การผจญภัยที่โลดโผนและสนุกที่สุดแห่งปีทาซาน ในรูปแบบวิดีโอและวิดีโอซีดี
หากขาดเธอจะเป็นฉันใด โอ้ใจนะเออ ใหญ่ละเมอ ถึงเธอรำไป เมื่อดวงใจมีรัก มอบแด่ใครสักคน หมดทุกห้องหัวใจ คอยเธอมันฉันจะยอมมอบกายพักพิงแอบแนบอิง
คงความสดชื่น หอม เนิ่นนาน แป้งเย็น Shower to Shower
ลอตเต้กลิ่นมูสแคปเม็ดเนี้ยหอมกรุ่นองุ่นยังอาย
อย่าลืม มีคอนเน่ที่ไหนไม่ลำบาก อร่อยทุกที่ถ้ามีคอนเน่
ฮัลโหลโพสเทและกลุ่มบริษัทสามารถร่วมกับการบินไทย และไทยทีวีสีช่อง 3 พาท่านเฉลิมฉลองปี 2000 ด้วยผลงานระดับโลกบนลานน้ำแข็งครั้งแรกในเมืองไทย Disney on Ice สู่ดินแดนมหัศจรรย์ของสโนไวท์และคนแคระทั้ง 7 24 มีนาคมถึง 2 เมษายนนี้ ณ Impact Arena เมืองทองธานี รีบจองบัตรด่วนที่นั่งดีๆ ยังรอท่านอยู่ ที่บูธไทยทิคเก็ตมาสเตอร์ณห้างเซ็นทรัลและร้านฮัลโหลช็อปร่วมสนับสนุนโดยมิรินดาฟริโตเลห้างเซ็นทรัลโรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์พลาซ่า BC เทโรและยูไนคอร์ปอเรชั่น
ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ BEC Tero Entertainment ขอเชิญส่งแรงใจเชียร์ทีมชาติไทย สู้ศึกฟุตบอลเอเชียนคัพครั้งที่ 12 ถ่ายทอดสดตรงจากประเทศมาเลเซีย ทางไทยทีวีสีช่อง 3 วันที่ 25 มีนาคม ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเกาหลีเหนือ วันที่ 27 มีนาคม ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติจีนไทเป วันที่ 29 มีนาคม ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติมาเลเซีย สนับสนุนโดย ยาแก้ไอมูโคลิก ผลิตภัณฑ์ไนกี้
พรุ่งนี้เวลา 9 นาฬิกาเตรียมพบความหรรษาจากเรื่องราวความทะเล้นและการฝึกกำลังภายในของเขาที่เต็มไปด้วยเรื่องราวชวนหัว ในหนุ่มน้อยสถานยุทธจักร พรุ่งนี้อย่าพลาด วันเสาร์นี้เวลา 8 นาฬิกาสนุกสนานกับความป่วนของสัตว์กวนเมืองสุดหรรษาในหนังดังวันเสาร์เกรมลิน2ปีศาจแสนซนถล่มเมือง และทุกวันเสาร์อาทิตย์ 10:15 น.รักของเขาและเธอต้องพบปัญหาเพราะถูกตีค่าเป็นเงินทองในแสนพยศ 11 นาฬิกาครื้นเครงกับรักกุ๊กกิ๊กของพวกเขาที่เต็มไปด้วยความฮาในรักทะเลน
เท่าที่ดูเนี่ยนะ เด็กมันก็สู้ดีนะ แม่ก็ถึงได้ยอมให้คบหาไง
การที่ลูกจะเปิดขายไอ้ปาตังโกเนี่ยนะ อย่าลืมสิว่ามันต้องใช้ทุนเยอะ
ขอบใจนะเจ๊หัวครก ขอบใจที่เธอสร้างความภูมิใจให้กับชาวนคร ขอให้เธอเป็นคนดีอย่างนี้ตลอดไปนะ